สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำอ่อมเนื้อค่ะ พี่น้องอ่อมเนื้อใส่ผักอีเลิศใส่ผักชีลาวเนาะค่ะ ใส่ใบหอมค่ะ พี่น้องเนาะค่ะผักก็มีอีกหลายอยู่ค่ะ พี่น้องหนูบ่ได้ใส่แฮมเบิร์ดนะคะนี่ค่ะให้เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง เนื้อนี่ก็จะเป็นพวกประมาณเศษเนื้อนะคะ พี่น้องแล้วก็จะมีผ้าคีริ้วแล้วก็ตับนะคะสองอย่างนี้เพิ่นบ่กินดิบนะคะ พี่น้องจะเลยจะมาออมใส่กันค่ะ และอันนี้ก็คือเพียนะคะ แล้วก็พริกแกงของหนูก็จะมีตะไคร้หอมแดงพริกแห้งค่ะ พี่น้องโขลกละเอียดแล้วก็หอมแดงพอหยาบๆนะคะมาค่ะที่นี่เรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นค่ะคือเก่าค่ะคั่วบักพริกเลยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ บักพริกคั่วให้มันหอมค่ะ เติมน้ำลงหน่อยหนึ่ง หนูจะบอกว่าอ่อมเนื้อค่ะพี่น้องนี่คือครั้งแรกของหนูที่เฮ็ดออกคลิปค่ะพี่น้องเพราะว่าซุเทื่อหนูจะบ่ได้เฮ็ดออกคลิปเนาะค่ะแต่ว่าที่นี่หนูก็จะเฮ็ดแบบสไตล์ของหนูเด้อจ้ะพี่น้องอาจจะบ่คือหมู่หรืออาจคือก็บ่ฮู้นะคะแต่ก็มักไผมักมันค่ะ เอาละค่ะพอพริกเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้องใส่เนื้อลงไปโอ้ยบักหลายเลยพี่น้องปากแล้วหั่นไว้ให้ แล้วก็ตามด้วย ผ้าขี้ริ้วใส่ลงไปเลย อืมฉุนแห้งค่ะ นี่ค่ะร่วนพอเริ่ม เนื้อสุกนะคะพี่น้องอันนี้เป็นเนื้องัวนะคะ ใส่ตับลงไป ตามด้วยดีเอ่อเพียค่ะ เอาละค่ะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องพอเนื้อเริ่มสุกนะคะหนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนาะค่ะเฮาบ่มีน้ำซุปเฮาก็เลยต้องใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึง เพื่อความแซ่บความนัวค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรส อ่อมเนื้อนี่บ่ต้องอ่อมดนค่ะพี่น้องพอสุกก็กินได้เลยเพราะว่ามันสุกเหนียว อืมต้องเอาซ้ำนี่ละค่ะ แล้วก็ใส่ ผักลงไป นี่ค่ะผักหลายทั้งผักอีเลิศผักชีลาวค่ะพี่น้องใบหอม ใส่ทุกอย่างลงไปเลย
ค่ะ ผักรวมมิตร
อืมผักรวมมิตรค่ะ ผู้ใดมักขมกว่านี้ก็ใส่ดีลงไปเด้อผู้ใดมักขม ดีหนูก็มีอยู่ค่ะดีงัว เฮ้ยหอมหวนๆพี่น้อง
เกลือ อัน ขี้เพียขี้ผงแล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ไปละใส่เพี้ยลงไปแล้ว หอมหวนหวนพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินได้เบิดมื้อเด้อค่ะ นี่ค่ะ อ่อมเนื้อง่ายๆบ้านๆนะคะพี่น้องบ่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ขออนุญาตชิมก่อนค่ะ หนูบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าใส่ปลาร้านำบ่นะคะคือสิบ่ใส่ดอกนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปอีกก่อนมันจืด เอาละค่ะที่นี่หนูจะปิดท้าย ปิดท้ายด้วยข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ให้มันอั่วรั่วค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะอ่อมเนื้อของหนูค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บออกขมนิดๆนะคะบ่ได้ขมแห้งเพราะว่าหนูใส่แต่เพียที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวหนูจะมาให้เบิ่งไกลๆค่ะเป็นจั่งใดอ่อมเนื้อหนูมื้อนี้หอมหวนๆค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะพี่น้องอ่อมเนื้องัวหนูค่ะพี่น้องหอมหวนหวนกำลังร้อนๆค่ะประเภทเนื้อเนาะค่ะพี่น้องขอแนะนำว่าบ่ต้องต้มดนค่ะบ่ต้องไปเฮ็ดอุ่นเคี่ยวอิหยังอีกค่ะพี่น้องเอาพอสุกแล้วก็ใส่ผักปรุงรสเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะหนูปิดท้ายด้วยข้าวคั่วหอมหวนหวนค่ะพี่น้องผักชีลาวผักอีเลิศเนาะค่ะใบหอมค่ะปลาละหามาให้นี่ค่ะแล้วก็ผักโหระพานิดนึงค่ะเครื่องแกงหอมๆตำลงไปค่ะนะคะพี่น้องเนื้อก็จะประมาณว่า เป็นเศษเนื้อนำกระไดหรือว่านี่ก็จะมีทั้งตับทั้งผ้าขี้ริ้วนะคะพี่น้องเพราะว่าพวกหนูบ่ค่อยกินตับดิบปานใดนะคะก็เลยจะเอามาออมใส่กันเบิดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังหอนๆพายกระติกเขามาค่ะพี่น้องเป็นเมนูง่ายๆค่ะประเภทอ่อมนี่ง่ายแห้งค่ะอ่อมเนื้อนี่บ่ต้องไปเคี่ยวให้มันแบบว่าเหนียวจนยำบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องซ้ำนี้พอดีเลยค่ะพี่น้องเอาละค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจ ดีๆที่มีให้กันเสมอนะคะ พี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพาค่ะ มาจ้ามื้อนี้เป็นคลิปสั้นๆบ่ยาวเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าประเภทอ่อมมันเฮ็ดง่ายกินง่ายเนาะค่ะพี่น้องพายกระติกข้าวมากินด้วยกันค่ะอ่อมเนื้องัวหอมๆจ้า